สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูทานเล่นเพลินๆกันนะคะ กับเมนูถั่วกรอบแก้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็ใช้ถั่วลิสงดิบจำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ นำมาล้างทำความสะอาดสักหนึ่งน้ำนะคะ คัดเอาเม็ดถั่วที่เสียหรือว่าเอาเปลือกที่ลอยน้ำออกค่ะ เสร็จแล้วก็ไม่ต้องแช่ถั่วไว้นะคะ นำมาสะเด็ดน้ำได้เลยค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำถั่วไปลงกระทะกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายตามลงไปค่ะ จำนวน สองร้อย กรัม ตามด้วยผงไมโล สอง ช้อนชาค่ะ เนยจืด ครึ่งช้อนโต๊ะ สุดท้ายค่ะ น้ำเปล่าจำนวน หนึ่ง ถ้วยตวงค่ะ จากนี้ก็เปิดแก๊สได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ก็ใช้พายค่อยๆคนให้ผงไมโลของเราแค่พอละลายค่ะ เราจะไม่คนนานนะคะ เดี๋ยวเปลือกถั่วของเราจะลอกค่ะ จากนี้เราก็จะเคี่ยวด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆจนน้ำงวดค่ะ ก็ไม่ต้องคนบ่อยนะคะ นานๆค่อยกลับมาคนทีนึงค่ะ เพื่อให้ถั่วของเราสุกได้ทั่วถึงนะคะ ค่ะ พอเราเคี่ยวมาได้ระดับนี้แล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเบาเป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วก็คนอย่าหยุดมือนะคะ เดี๋ยวสักพักตัวน้ำตาลทรายของเราก็จะตกทรายค่ะ ค่ะ พอน้ำตาลของเราข้นหนืดแล้วก็ถั่วจับกันเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนี้ก็คนต่อค่ะ จนน้ำตาลตกทรายทั้งหมดค่ะ ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็โรยเกลือป่นลงไปจำนวนครึ่งช้อนชาค่ะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดแก๊สผัดด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆ อย่าหยุดมือจนน้ำตาลละลายค่ะ น้ำตาลเขาก็จะค่อยๆละลายแบบนี้นะคะ ก็ผัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำตาลละลายหมดกระทะค่ะ ค่ะ ลักษณะเขาก็จะเป็นมันวาวทั่วเม็ดแบบนี้นะคะ จากนี้ก็โรยงาขาวคั่วลงไปเลยค่ะ จำนวน สี่ ช้อนโต๊ะ ก็คลุกให้งาเกาะติดกับเม็ดถั่วให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวจากนี้เราก็จะนำไปเทใส่ถาดนะคะ ผึ่งลมไว้ให้เขาเย็นตัวลงค่ะ ก็เกลี่ยให้กระจายตัวนะคะ เม็ดถั่วจะได้ไม่ติดกัน แล้วก็จะได้เย็นตัวลงเร็วๆค่ะ ค่ะ พอเม็ดถั่วของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ จากนี้ก็สามารถนำไปจัดเสิร์ฟหรือว่าเก็บใส่ถุงไว้ทานได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เลือกเก็บใส่ในถุงซิปนะคะ สะดวกต่อการทานค่ะ หรือถ้าใครไม่มีนะคะ จะเก็บใส่ถุงพลาสติก แล้วก็ใช้ยางรัด หรือว่าจะใส่โหลแก้วหรือพลาสติกก็ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีการทำถั่วกรอบแก้วของเราวันนี้ และถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านหนูขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ